บทนี้เริ่มจากภาพที่อบอุ่นมาก โรงพละศึกษาที่คนหลายวัยจับวงกลม ร้องเพลง เต้นระบำ มีทั้งชุดยูกาตะ เสื้อเชิ้ตผูกไท ทุกคนหัวเราะเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน และชินอิจิ ยามาโมโตะก็ปรบมือเชียร์อยู่ในวงนั้น ไม่ใช่ในฐานะแขกสำคัญ แต่เหมือนคนในชุมชนจริงๆ ผู้ใหญ่บ้านขึ้นมากล่าวขอบคุณ พูดถึงสิ่งที่ชุมชนได้รับ หนังสือ ห้องสมุด คณะแพทย์ พยาบาล แต่คำที่หนักที่สุดคือ ความรักและการสนับสนุน เพราะนี่ไม่ใช่ความช่วยเหลือแบบห่างๆ มันคือการยืนยันว่า คนธรรมดาในหมู่บ้านนี้มีค่า ชินอิจิขึ้นพูดต่อ และพูดประโยคที่ทำให้ทุกอย่างมีความหมาย เขาบอกว่าอาจิตะเป็นบ้านเกิดหลังที่ 2ของเขา ในใจเขาคิดชัดว่าถ้าอาจารย์โจเซอิโทดะยังมีชีวิตอยู่ ท่านคงทุ่มเทเพื่อที่นี่ ดังนั้นในฐานะลูกศิษย์เขาจะทำแทนอาจารย์ นี่คือสำนึกบุญคุณแบบแท้จริง ไม่ใช่คำซึ้ง ไม่ใช่พิธี แต่คือรับภาระต่อด้วยการกระทำ เรื่องย้อนกลับไป สิงหาคม ค.ศ. 1954 วันที่อาจารย์โทดะพาชินอิจิมายืนมองทะเลที่อาจิตะ อาจารย์บอกว่าฉันจะสร้างรากฐานในญี่ปุ่น ส่วนเธอต้องเปิดทางไปสู่ทั่วโลก ชินอิจิยื่นคนเดียวที่ท่าเรือ และตะโกนใส่ทะเลว่าเขาจะสร้างสะพานทองคำเพื่อการเผยแผ่ไปทั่วโลก คำประกาศนั้นกลายเป็นไฟในชีวิตเขา จากนั้นบทนี้พาไปอีกด้านหนึ่งของชัยชนะ เรื่องของมิโยโกะ ทาคาโอะ เด็กหญิงที่เคยเป็นโปลิโอ แขนขวาแทบใช้ไม่ได้ แม่เคยสิ้นหวังจนเกือบทำร้ายลูก แต่หยุดทันที เพราะรู้ว่ามีชีวิตอีกคนในท้องที่อยากเกิด ครอบครัวเริ่มสวดมนต์ด้วยความหวัง มิโยโกะเคยร้องไห้ ตะโกนว่าคนโกหกเพราะอยากเขียนหนังสือได้ แต่พี่สาวกับน้องสาวนั่งสวดด้วยกัน จนวันหนึ่งแขนขวาที่เคยไร้แรงขยับได้ ปบได้ ความหวังกลับมาจริงๆ และเมื่อถึงงานวัฒนธรรม มิโยโกะอยากขึ้นแสดงระบำสาวลูกแพร ทั้งที่กลัวจะเป็นภาระคนอื่น แต่เธอตัดสินใจว่านี่คือการตอบแทนบุญคุณอาจารย์ นี่คือการท้าทายข้อจำกัดของตัวเองให้สุดทาง สรุปของบทนี้ชัดมาก สำนึกบุญคุณไม่ใช่ความรู้สึก มันคือการลุกขึ้นทำ เพื่อให้ความเมตตาที่เราเคยได้รับกลายเป็นอนาคตของคนอื่นต่อไป